2.2 การศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู 1. นำไคโตซานเปลือกหอยและเปลือกปูมาละลายในกรดอะซิติกทิ้งไว้เป็นเวลา 1 คืน จากนั้นนำผงวุ้นมาละลายกับน้ำตามอัตราส่วน แล้วใส่ไคโตซานที่ผสมกรดอะซิติกลงไป จากนั้นนำไปต้ม สังเกตลักษณะผงวุ้นจะมีสีเหลวใสและมีความหนืดเล็กน้อยค่ะ 2. นำส่วนผสมตามสูตรไปเทลงในแม่พิมพ์ขนาดกว้าง6 คูณ 10 เซนติเมตร เพื่อขึ้นรูปเป็นถุงเพาะชำ แล้วนำไปตากแดดเป็นเวลา 30 นาที เมื่อแห้งแล้วแกะออกจากแม่พิมพ์ บันทึกผลลงในตารางที่ 3 การศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูค่ะ